รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนค่ะ เราได้ฤกษ์ดียามดีในส่วนของการมาบอกมาแจ้งมาเตือนกันแล้วนะคะ เออ อ่ะเดี๋ยวใครใครใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวรายงานตัวกันสักนิดหนึ่งสิบางคนแบบว่าอุ้ยพูดคุยอ่ะทักมา inbox มาส่วนตัวเลยว่า รัฐบาลไทยบอกหรือยัง เมื่อไหร่จะบอก จะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ อ่า วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หวยกระแสออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลายคนได้ไปดูรายการหวยกระแสแล้วนะคะ ได้รับคำท้าได้รู้แล้วว่าท้าอะไร เลขงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน เลขไม่มา เอาไปเอาไปเอาไป
เริ่มไม่มั่นใจ
ถ้าเลขงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนี้ เลขไม่เข้า จะเอาปลาไหลทั้งหมดร้อยตัว มาเทใส่ตัวเองก่อนที่จะไปปล่อยค่ะ
จะเข้าหรือไม่เข้าและการทำโทษนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ เดี๋ยวเราคุย
อ่า ปลาไหลร้อยตัวนะคะ ทุกคนขาเป็นสัตว์ที่กลัวที่สุด นะคะ เป็นสัตว์ที่กลัวที่สุดนะคะ ในบรรดาสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะคะปลาไหลนะคะรองจากงูก็จะเป็นปลาไหลนะคะ เพราะฉะนั้น ปลาไหลนี่จะเป็นปลาไหลหน้าเขียงปลาไหลตัวเท่านี้ ตัวเท่านี้ ตัวเท่านี้ ทั้งหมดร้อยตัว ไม่รู้ว่ากี่โลเนาะ กูน่าจะหมดเป็นหมื่นนะอะ <laughs> กูน่าจะหมดเป็นหมื่นนะถ้าเลขถ้าเลขงวดเนี้ยไม่เข้าอ่ะค่าปลาไหลนะหมดเกือบเกือบสองหมื่นนะอะ เกือบสองหมื่นนะ งวดเนี้ยถือว่าถือว่าทำถึงมากนะฮะไปท้าในรายการหวยกระแสแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครที่ อยากจะมาวัดดวงกับอาจารย์ไอติม แต่ขอคนที่เป็นกองเชียร์จริงๆลุ้นอยากให้ได้เจอเลขได้เจอปลาไหลจริงๆนะขอคนตามด้วยนะคะไม่ใช่แบบโอ๊ยรอลุ้นอย่างเดียวรอแต่สมน้ำหน้าอย่างเดียวมันไม่ได้นะเพราะเลขงวดนี้ถือว่า ขนลุกมาก ไม่งั้นไม่กล้าท้าเพราะว่าไปออกรายการหวยกระแสแล้วจุดเปลี่ยนจุดพีคเลขมันเข้าตลอดนะคะเพราะฉะนั้น ใครที่อยากตามตามได้เลยค่ะฟันที่เลขแปด นะคะฟันที่เลขแปดค่ะแปดศูนย์ แปดศูนย์เก้า สามตัวนี้ตัดเลยเลยให้เก้าศูนย์มาด้วยแปดศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์ตัวฟันคือแปดเก้าแปดหก ตัวฟันคือแปดเก้าแปดหกนะคะชอบแปดยังไงแปดมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะเอาสัตว์ที่ ตัวเองกลัวที่สุดมาให้แล้ว มาจัดมาท้ากันแล้วนี่คือการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะเออนี่ถ้า ไม่รับผิดชอบต่อสังคมจะจะไว้ในแอปนี้นะคะแอปโน้ตนะคะโน้ตนะคะโน้ตเอกสารนะคะเออถ้าเราคำนวณเองคิดเองเล่นเองนะคะก็จะเอาไว้ในแอปพลิเคชันก็คือโน้ตเอกสารแต่ถ้าเราปล่อยไปหน้าเพจเรียบร้อย Facebook เรียบร้อย TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือตัวเลขก็คือเข้าสู่สายตาประชาชนแล้วเราก็จะมีความรับผิดชอบต่อสังคมถ้าเลขมันไม่มานะคะเออ มันไม่ใช่แบบว่าเออเอาใจเอาใจวิ่งตามเหมือนเราตามผู้ชายไม่ใช่ทุกคนใช้เงินตามนะคะทุกคนต้องใช้เงินตามนะคะ ทุกคนต้องใช้เงินตามนะคะไม่ได้ใช้ใจตามเหมือนเราวิ่งตามผู้ชายไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือทุกคนที่ตามอยู่ตรงเนี้ยอุ้ยชอบเลขแปดจะเลยลองตามที่ก็ต้องเอาเงินตัวเองแล้วไปซื้ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเลขมันไม่มาเนี่ยนะคะอาจารย์ไอติมก็ต้องมีการรับผิดชอบต่อสังคมอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตบล็อกก่อนนะคะเลขธูปทุกคนขา ขออนุญาตบอกเลขธูปเลยนะคะไลฟ์สดนี้ปิดจบเลยนะคะไลฟ์สดนี้ก็คือทางเลขธูปและเลขแนวทาง นะคะใครดูไม่ทันก็กลับไปดูในรายการหวยกระแสได้เลยนะคะผ่านแฟนเพจ Lottery Plus นะคะแฟนเพจ Lottery Plus หรือไม่ก็ช่อง YouTube ของ Lottery Plus ได้เลยนะคะ โอเคอะ นางกลับมาไทยแล้วหรือนะฮะได้แบบนั้น อะไร กล้าเปล่ากล้าเปล่าก็กล้าสิก็กล้าสิคะกล้าพูดก็กล้าทำสิคะหลายรอบแล้วค่ะนะฮะมันหลุดมาหลายรอบแล้วแต่เราก็รับผิดชอบต่อสังคมนะคะกล้าค่ะ อุศนี นะคะ โอเคนี่นะ อ่ะทุกคนแคปหน้าจอนะคะ แต่งวดเนี้ยชอบเลขแปดกับเลขเก้านะคะคำนวณได้คือเลขแปดกับเลขเก้าแต่ตัวที่ชอบมากที่สุดก็คือเอามาแบ่งปันก็คือเป็นเลขแปด นะคะแก้ผ้าด้วยนะคะไม่ได้ท้าแก้ผ้าค่ะมันเป็นทัศนอุจาดค่ะนะคะ เออถ้าเลขเข้าเนี่ยอุศนีแก้ผ้าด้วยไหมล่ะ อุศนีเรามาวัดกันไหมเรามาวัดกันถ้าเลขของไอติมเข้าอุศนีจะต้องแก้ผ้า นะคะแล้วถ่ายรูปลงอ่ามามามาให้อ่าทางแฟนเพจเดี๋ยวจะเอามาขึ้นไลฟ์สดโชว์แต่ถ้าเลขไม่เข้านะคะ เดี๋ยวอาจารย์ไอติมก็คือจะแก้ผ้าให้ เรามาแลกเปลี่ยนรูปกันไหมล่ะ นะคะถ้าอุศนีกล้า ไอติมก็กล้านะคะแต่ถ้าอุศนีไม่ได้กล้านะคะ ก็อย่าท้าที่จะเปิดหำให้โชว์หรือว่าอย่าท้าที่จะไปดูหำของคนอื่นนะคะเราจะต้องเอา ของเราเนี่ยนะคะมายื่นค้ำประกันด้วย <laughs> เราจะต้องเอาของเราเนี่ยมายื่นค้ำประกันด้วยนะคะเขาเรียกว่ายื่นหมูยื่นแมวนะคะเออ <laughs> อ่ะต่อไปเป็นเลขธูปนะทุกคนขานะคะหยอกหยอกนะอุศนีนะคะรักนะคะรักทุกคนเลยอ่ะทุกคนนะคะอันนี้คือเลขธูป เลขธูปมันตรงกับเลขโอ้โห เลขธูปมันตรงกับเลขสูตรที่ให้มากและต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรเนี่ยคำนวณก่อนที่จะจุดธูป โอ้พูดแล้วขนลุกมาก นะคะ ปลาไหลยังไงก็ซื้อ แต่ถ้าเลขเข้าก็ยังไงก็ต้องปล่อยปลาไหลอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเลขไม่เข้าเนี่ยฉันจะเอาปลาไหลมาอาบใส่ตัวเองก่อน Oh my god แค่คิดถึงว่าปลาไหลมันเลื้อยยั่วเยี้ยอยู่ นะคะ แค่คิดถึงโอ๊ยขนลุกแล้วกูขนลุกเลยนะคะ จริง แค่ปลาไหลมันเลื้อยยั่วเยี้ย แค่ปลาไหลมาเลื้อยยั้วเยี้ยอยู่อุ้ยขนลุกขนลุกขนลุกแล้วนะคะ และอีคอปเตอร์ด้วยชอบเทอันนี้ด้วย ก็คือไม่ได้หย่อนไปใส่ทีทีละตัวด้วยคือชอบเออเทก็คือเททั้งหมดด้วยนะคะอ่ะเลขธูปนะคะทุกคนขาเตรียมแคปหน้าจอเลขธูปนะคะมันมีความเป็นไปได้สูงมาก พิมพ์สี่เก้านะคะคุณแม่อุศนีนะคะอุ้ยน่ารักมากเลยนะคะคุณอุศนีนะคะ คุณคุณอุศนีเป็นผิวผิวสีแทนนะเนาะเป็นผิวสีแทนนะคะเนี่ยเนินอกเนินอกนะรูปโปรไฟล์เป็นผิวเป็นเป็นคนผิวสีแทนนะอุศนีนะเป็นคนผิวสีแทนนะคะแต่ถ้าเราเราเราจะมาแลกเปลี่ยนภาพด้านล่างกันมันไม่ได้นะคะอุศนีนะคะโอเคแต่คนผิวสีแทนเนี่ยคือแบบท่อนล่างเนี่ยคือมีความสวยมีความสวยมีความเป็นลาตินนะ นี่ แปดหนึ่งเจ็ดค่ะทุกคนค่ะอย่าไปโฟกัสที่เลขแปดอย่างเดียวนะ ให้โฟอ่าโอ้แต่แล้วนะคะให้โฟกัสที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้โฟกัสที่ตรงนี้ด้วยนะคะมันอาจจะออกหนึ่งเจ็ดแปดก็ได้นะคะหรือเจ็ดหนึ่งแปดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลขธูปเราอย่าทิ้ง เลขธูปอย่าทิ้งนะคะ นี่ อ่ะ แต่ทุกครั้งที่ไปรายการหวยกระแสยังไงก็แจ้งเกิดยังไงมันมายังไงล้านเปอร์เซ็นต์เพราะ เอาตรงๆนะ ความตั้งใจของของไอติมเองเนี่ยนะคะ ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าหวยหลุดเลขมันไม่เข้าอยากให้ทุกคนได้เงิน นะคะอยากให้ทุกคนได้เงินมากๆเลยคือคือประเด็นหลักๆคืออยากให้อยากให้เลขตัวเองเข้า แทนที่เลขมันจะไม่เข้าเนี่ยอยากให้เลขตัวเองเข้ามากๆมันมีความพยายามสูงมากๆและมันมันมีเลือดนักสู้อยู่ในจิตใต้สำนึกของของไอติมมากๆนะคะเพราะหนึ่งคือเป็นคนที่ซื้อหวยด้วยแล้วถ้าให้ไปแล้วเนี่ยคือตัวเองก็ต้องซื้อเลขตัวเองอยู่แล้วนะคะถ้าตัวเองไม่ตามตัวเองเนี่ยแล้วเราจะไปเราจะกล้าที่จะไปให้คนอื่นเขาทำไมถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นก็คือความตั้งใจของตัวเองจริงๆคือ อยากให้เลขมันเข้าพอเลขมันเข้าปุ๊บฉันก็ได้เงินเพราะฉันก็เป็นคนซื้อนะคะ ทุกงวดฉันก็มีอยู่ปึ้งหนึ่งใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนั้นเข้าใจว่า เลขมันมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชมนะคะเลขมันมีเข้ามีหลุดดังนั้นก็คือก็คือ อย่าอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันนะคะการอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันมันจะไม่ดีนะโอเค นี่นะ โอเคนะ อันนี้เลขเลขเลขทูบนะ เลขทูบนะคะ เออ อันนี้คือเลขสูตรนะคะแปดศูนย์ แปดเก้า เก้าศูนย์นะคะตัวฟันคือแปดเก้า แต่ให้ระวังแปดหกด้วยค่ะเพราะหกกับเก้าตัวเดียวกัน นะคะนี่เลยนะคะ โอเค อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี